ก็ให้เบิ้งเลยนะครับเนี่ยครับ กันกันน้ำของปีที่แล้วนะครับระดับน้ำมันจะอยู่ตรง นี่ครับจากจากงาใหม่ขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ คือน้ำน้ำก็บ่บ่ขึ้นหลายนะครับ ขึ้นหน่อยนึง เพราะว่า ตรงที่ขาวก็คือมันถือแดดนะครับแดดแล้วมัน นี่ครับเป็นงอกสีงอกงอกสี ขาวๆนะครับ ระดับน้ำอีหลีท่านี่ก็คือ ตอไม้นี่ตอไม้นี่ท่วมบ่นะแก้ว ถ้ามันขึ้นเต็มเต็มเขื่อน
ท่วม
ท่วมหมดเล่นบ่
บ่ยังปลายมันพุ่นเด้การอยู่รองงาเข้าที่สองพุ่น
โอ้ถ้าน้ำขึ้นอีหลีก็คืออยู่อยู่ตรงไป
ปลายมัน ประมาณแต่พื้นน้ำขึ้นไปอยู่ประมาณ ห้าเมตร
อ๋อ ก็ถ้าน้ำขึ้นอีหลีก็ระดับจากต้นไม้ขึ้นไปนี่ก็ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ น้ำที่อยู่ประมาณเจ็ดเมตร ถ้าขึ้นขึ้นความจุเต็มเขื่อนเลยนะครับ อยู่ประมาณเจ็ดเมตรครับ มันก็จะเป็นตอไม้หลายครับตัวนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นป่าไม้
น้ำเป็นเพี้ยน บ่อนบ่ใคร นั่นดอก
นี่ครับ โฟมตัวนี้จะไว้ให้มัน
ต้นที่ปลายเพราะว่าไปแว่แล้วต้นสูง
บ่ให้ คายมันจมไปถึงพื้นนะครับมันต้องมีเรือ เรือเขาเอิ้นว่าอย่างไรล่ะครับผมก็บ่บ่นี่นะครับบ่แน่ใจว่าที่ ข่าวแม่นบ้านผมมาเอิ้นข่าวข่าวดัง ข่าวคาย มันจะบ่ฮอดพื้น
อวน อวนมอง
ถ้าแม่นอันนี้ก็ ครับ ฝากกดติดตามเลยนะครับ ทีมงานบักนาวหวานน้ำตาลส้มครับนานๆจะมีคลิปที่หนึ่งครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมก็จะมามาถ่ายทำเรื่อยๆครับ ถ้าผมก็จะมาบ้าน ผมก็จะมา ก็คือวิถี ชีวิตของคนบ้านโคกใหญ่ครับ ใส่ไข่ ใส่หม่อง เพื่อการดำรงชีพแต่ละมื้อ ถ้าได้หลายเราก็ไปขาย นะครับ ถ้าได้หน่อยก็เอาไว้แต่กิน เป็นไปมือๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามเลยนะครับ ทีมงานบักนาวหวานน้ำตาลส้มนะครับ ถ้าเราเฮ็ดบ่ดีมันจะเป็นนะครับ มันจะขึ้นมาเกี่ยวกันนะครับ กัวจะขึ้นมาเกี่ยว ตะข่าย ถ้าเรากัดกัดกัวดีก็ ก็ จะบ่ติดข่ายนะครับ นั่นนี่จะเป็นของคนที่ใส่ไปแล้วนะครับนี่ครับโฟมขาวๆนี่ครับ นี่ครับ เต็มเลยครับเนี่ย นะครับ ก็ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าถึงน้ำเบิ้งนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นู่นนะครับ ถ้ามองเห็นนะครับ จะเป็นเป็นแพนะครับ เป็น แพที่เขายก ย่อหรือว่าสะดุ้งนะครับ เพราะว่าข้างเทิงข้างบนนะ แถว ข้างบนหลังเขื่อนก็คือ แถว ศรีบุญเรืองอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ เขาต้องเอาแพลงมานะครับน้ำบ่มีครับ ฝากติดตามเลยนะครับ นะครับ จะเป็นอีกคนหนึ่งครับ ที่ใส่ยุด คายอยู่นะครับว่างคาย นะครับ ค่อยเบิ่งมื้อเช้านะครับ ว่ามันจะมีปลาบ่